สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel คลิปนี้ครับสิมาพาไปจอบอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ลูกสาวมาฮอดแล้วครับเดอะมอลล์บางกะปิครับสถานที่ เปิด โตภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องอีหลาน้อยมาฮอดมาถึงเรียบร้อยแล้ว วินาทีลูกสาวมาฮอดมาถึงตาฮักตาแพงปานใดไปจอบเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ครับพ่อนนท์รายงานมาบ่าวอดุลก็เอามาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะจอบเบิ่งอีหลาน้อยเดินทางตั้งแต่บ้านหนองคู่ครับมื้อวานนี้ประมาณ5 ทุ่มนะครับเดินทางออกจากบ้านหนองคู่ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางวันแม่หน่อยอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกครับไปเตรียมชุดพี่น้องไปหาเตรียมชุดสีขาวพ่อโจเป็นตรีมสีขาวครับก็เลยบ่ได้เดินทางลงกทมครับเพิ่นก็เลยใส่ช่วงเวลานะครับ5 ทุ่มครับเดินทางฮอดกทมเรียบร้อยครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานรถตู้ครับมีแม่หน่อยพ่อเอกพี่หมอนอิงนะครับแล้วก็ อีกคนนึงนะครับพี่โชคป่ะครับที่ไปนำกันเนาะพี่ต้นครับไปนำกันกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งมื้อนี้ครับอีหลาน้อยไปฮอดแล้วนะครับแม่กับลูกก็จูงแขนกันย่างเลยรายงานมาโดยพ่อนนท์ครับตาฮักตาแพงเตรียมโตเข้าห้องแต่งโตครับในห้องแต่งโตก็มี ศิลปินดารานะครับนักแสดงค่ายอ้อแล้วก็ผู้จัดครับจังเมบีพี่เน็กครับก็รออยู่ใน ห้องแต่งตัวเรียบร้อยครับมื้อนี้ครับเฮาสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันว่า ค่ายอ้ออีหลาสิทำงานบ่ครับเดินพรมแดงครับย่างพรมแดงเลยครับมื้อนี้เปิดโต ภาพยนตร์นะครับอีหลาน้อยเป็นทั้งนักแสดงเองแล้วก็เป็นผู้จัดเองเลยนะครับรวมทุนสร้างกับพ่อโจครับพ่อลูกคู่บุญจับมือกันปังแน่นอนแม่นบ่พี่น้องครับบ่าวอดุลก็เอาขึ้นมาเว้ามาจาฝากพี่ฝากน้องรอยยิ้มนะครับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ครับอย่าพลาดเลยครับจับ โทรศัพท์เอาไว้เนาะนะครับเบิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยเฮานะครับติดตามว่าลูกสาวสิใส่ชุดใดครับรุ่นที่สุดนี่ก็คือชุดที่อีหลาใส่นั่นแหละนะครับช่วงหลังๆมานี่นะครับ costume เพิ่นนี่โอ้ยตั้งแต่งานวันเกิดแล้วครับพี่น้องตั้งแต่งานไหว้อ้อย่อคู่อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วตาฮักครับพี่น้องตาฮักบอกได้คำเดียวว่าตาฮักตาแพงเพิ่นเป็นสาวแล้วเด้นะครับเพิ่นเป็นสาวแล้วนะครับแต่ก็ชุดสีขาวเนี่ยถือว่าขับผิวออร่ามาเต็มนะครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงครับที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจครับสิได้ ทำหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งนะครับก็คือ ผู้จัดภาพยนตร์และก็นักแสดงภาพยนตร์ค่ายอ้อพี่น้องครับ ทางด้านพ่อโจนะครับตอนนี้ก็โพสต์นะครับทางโซเชียลนะครับล่าสุดเราถึงครูสลาครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ขึ้นมาชวนพี่ชวนน้องไปเบิ่งครับว่าหนังเรื่องนี้ล่ะค่ายอ้อนี่ล่ะสิเป็น เรื่องที่ตอบคำถามของทุกคนว่าค่ายอ้อคือหยังแล้วก็เป็นหนังของพลังลูกอีสานนะครับที่ในนามบอสโจยมนินทร์ครับที่ทุ่มทุนสร้างนะครับอยากจะเฮ็ดให้หนังเป็นวาระของคนอีสานโดยตรงครับมื้อนี้ ลูกสาวกับพ่อครับพ่อโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรอต้อนรับ FC แฟนคลับอยู่ทางเดอะมอลล์บางกะปิแล้วพี่น้องเสียดายอย่างเดียวนั่นแหละครับพี่น้องว่า จองตั๋วนะครับได้แค่2โรงภาพยนตร์พี่น้องแต่ว่าวันที่17นี่จองไปเลยครับพี่น้องกระแสหนังกระแสดีเดี๋ยวทางโรงภาพยนตร์เพิ่นก็จะเปิดตืมให้แน่นอนนะครับเปิดเพิ่มให้นะภาษาอีสานว่าเปิดตืมไปนะเปิดเพิ่มให้แน่นอนพี่น้องครับอยู่ที่ว่า FC แฟนคลับพ่อแม่เฮาสิตามรอยพี่ ปอโจกับพี่อุ๋งอิ๋งนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปนะครับมากหลายส่ำใดแต่ได้ยินข่าวว่าครับผู้เฒ่าสิเข้าโรงหนังเด้แม่นบ่พี่น้องครับลองชูมือมาดูผู้ใดสิไปเบิ่งแน่วันที่17นี่ครับพี่น้องครับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะครับข้ามไปทางสปป.ลาวก็มีเนาะพี่น้องเนาะทักทายพี่น้องทางสปป.ลาวนำส่วนทางอุดรบ่าวดุลก็เตรียมตัวได้พี่น้องวันที่17นี่ละนะครับช่วงบ่ายช่วงแลงครับมันตรงกับวันพฤหัสพี่น้องครับ ก็สิเฮ็ดงานปกติเลิกงานแล้วก็สิไปเลยล่ะนะครับพอกันอยู่หน้าโรงหนังเด้อพี่น้องทางอุดรธานีครับไปจองตั๋วเบิ่งว่ารอบใดนะครับย่านแต่เต็มก้อนบุละแม่นบ่พี่น้องเอามื้อนี้ครับอีหลาน้อยมาฮอดมาถึงเรียบร้อยครับพนนรายงานมาพุ่นจูงแขนแม่หน่อยนะครับขึ้นมาถึงเดอะมอลล์บางกะปิชั้น3ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็เห็นเลยพะนะเฮามาลุ้นกันครับว่าลูกสาวสิใส่ชุดใดครับแต่ที่แน่ๆสีขาวแน่นอน สีขาวแน่นอนแต่สิเป็นขาวแบบใดทรงใดสิน่ารักขนาดใดครับเพราะว่าแม่ FC แฟนคลับกะมารอติดตามและก็ยิ้มตามเนาะมีความสุขตามให้กำลังใจพ่อโจครับพ่อลูกคู่บุญว่าแต่เพิ่นจับมือกันเฮ็ดงานนำกันครับอยู่นำกันนี่มีแต่ปังปังปังละงานนี้แหละครับก็เป็นอีกงานหนึ่งการันตีความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญคือบ่แม่นแค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องหมอลำทุกวงครับต้องมีค่ายออกครับมื้อนี้เปิดโตหลายๆคนครับแขกผู้มีเกียรติหลายคนมารวมงานครับพ่อโจมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่ กาสิ เมื่อยแน่แต่ว่าก็ลุ้นตามเนาะพี่น้องเนาะคือจังวิวมอขอนแก่นเนี่ยโอ้เพิ่นก็ ทุ่มทุนสร้างครับถ้าพี่น้องเอาหมอลำมาร่วมตัวกันนะครับ 30-40 คณะเฮ็ดได้จังใดครับถ้าบ่แม่นบ่โจเนาะแต่ว่ามื้อนี้ครับสถานที่ยิ่งใหญ่อลังการครับเสริมทัพเข้ามา โดยการจัดของบอสโจนี่การันตีแบรนด์นี้แน่นอนครับบ่แม่นเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดเล็กๆแน่นอนครับและก็ที่สำคัญคือฝากกำลังใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือเฮาเว้าอย่างเดียวบ่ได้ครับพี่น้องต้องไปที่โรงภาพยนตร์พี่น้องครับไปจองตั๋วจองบัตรมีพี่มีน้องจักคนไปเบิ่งนำกันหลายๆคนพี่น้องแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังไปบ่คักกับเบิ่งอีกจักรอบก็ได้คือจังเฮาไปเบิ่งหมอลำนี่ล่ะไปมายามใดเฮาก็ไปหน้าเวทียามนั้นแม่นบ่พี่น้องค่ายออกครับภาพยนตร์ของลูกอีสานอันนี้ ครูสลาเพิ่นเขียนไว้ในโซเชียลของเพิ่นครับวาระของคนอีสานภาพยนตร์ที่เกิดจากพลังของลูกอีสานโดยตรงในนามบอสโจยมนินทร์พี่น้องครับเพิ่นก็เตรียมการงานนี้มาเป็นปีครับ เกิดขึ้นแล้วมือนี้แน่นอน ผู้ใดนะครับอยากจะไปกระทบไหล่ดาราเดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องเฮาทางกทมครับโอ้อยากให้เพิ่นมาโซนอีสานเด้เนาะจัดแบบนี้ใหญ่ๆอยู่โซนอีสานเด้นะครับ